ทากนะคะทุกคน คือตอนนี้ฤดูฝนค่ะ เยอะมาก แล้วที่สำคัญคือยาปลูกต้นไม้ มันจะไปกัดต้นไม้ใบไม้เยอะมากค่ะ ซึ่งเราก็ไม่อยากทำร้ายเขาค่ะ
Don't rush, it's a little crush, just let go. Don't need to figure it out.
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ จะมาบอกวิธีกำจัดหอยทาก สูตรไม่ใช้สารเคมี ที่เป็นมิตรต่อต้นไม้ค่ะทุกคน นี่เลยค่ะ อยู่ข้างหน้ายานะคะ หนึ่งค่ะ ใช้เปลือกไข่ตากแห้งนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปบดแล้วโรยตามโคนนะคะ หอยทากก็จะเกิดการระคายเคือง เขาก็จะไม่เข้าใกล้ค่ะ สอง ถ่านนะคะทุกคน เราจะเอาไปบดพอหยาบนะคะ แล้วก็เอาไปวางโรยตามต้นไม้ อันที่สามค่ะ ผงกาแฟค่ะทุกคน เมื่อผสมน้ำแล้วเอาไปฉีดพ่นทั่วต้นไม้ สี่ค่ะ อันนี้คือปูนขาวค่ะทุกคน ปูนขาวนี่นะคะ เขาจะมีความสูง ถึงแม้ว่าหอยทากนี่นะคะ เขาจะแพ้ต่อความเป็นกรดความเค็ม แต่เขาก็ยังแพ้ต่อด่างอีกด้วยนะคะทุกคน และที่สำคัญนะคะ ปูนขาวนี่นะคะ เขากำจัดแมลงเพลี้ยบางชนิดได้ด้วยนะคะ โดยการโรยรอบๆต้นไม้หรือแนวต้นไม้ค่ะทุกคน เดี๋ยวเรามาทำกันดูค่ะบดไข่เปลือกไข่มาแล้วนะคะ
นี้เราไปบด
บดพอหยาบค่ะ บดฐานแล้วนะคะ พอหยาบค่ะทุกคน และนี่ค่ะ ปูนขาว เดี๋ยวเราจะเอาไปโรยใต้ต้นไม้นะคะ รอบๆต้นไม้หรือบริเวณที่เราไม่ให้เขาเข้าใกล้นะคะ กาแฟค่ะ หนึ่งซองนะคะ ต่อน้ำ หนึ่งลิตรค่ะทุกคน เดี๋ยวเราจะเอาไปฉีดพ่นเพื่อป้องกันไล่หอยทากเขาค่ะทุกคน
เห็นไหมคะทุกคน หอยทากเยอะเลยค่ะ นี่แหละค่ะ จริงๆเราเอาผักผลไม้มาวาง มันก็เป็นเชื้ออย่างหนึ่งที่ทำให้เขามา แต่เราก็มีวิธีไล่เขาและกำจัดเขานะคะ วิธีที่ยาใช้ก็คือมาไล่เขาให้เขาไม่มารบกวนอีกค่ะ นั่นก็คือใช้สิ่งที่ยาจะทำต่อไปนี้นะคะ หนึ่งค่ะ ใช้ปูนขาวนะคะทุกคน โรยตามต้นไม้โคนเลยค่ะ ไม่ให้เขามาวุ่นวายนะคะ และที่เขาไม่ชอบมากเลยนะคะ และอีกนั่นก็คือเปลือกไข่ค่ะ มันสามารถบำรุงต้นพืชได้ดี ช้ำอยู่เขาก็จะไปกินเช่นเดียวกันค่ะทุกคน เราไม่ได้โหดร้ายกับเขานะคะ แต่คือเราจะไล่เขาไปค่ะทุกคน เพราะบางทีเขาก็จะมากัดต้นไม้เสียหายได้นะคะ พืชผัก อันที่สี่ค่ะ ฉีดพ่นเลยค่ะ ผงกาแฟนะคะทุกคน เขาก็จะไม่ชอบเช่นเดียวกันค่ะ เขาจะไม่ชอบกลิ่นและการระคายเคืองต่อผิวของเขา เห็นไหมล่ะคะว่าสี่อย่างที่ยาบอกไป มันสามารถทำได้จริงและได้ผลนะคะทุกคน อย่าลืมไปทำกันนะคะ หากใครมีปัญหาที่ไม่อยากทำร้ายหอยทากก็ต้องใช้วิธีนี้ละค่ะทุกคน ก็คือไม่ให้เขาเข้าใกล้ต้นไม้นั่นเองค่ะ ซึ่งเขาก็จะระคายเคืองแล้วไม่เข้าใกล้ค่ะ บริเวณไหนที่เราไม่ต้องการเราก็เอาไปโรยและทำแบบวิธีที่ยาบอกค่ะ สี่อย่างสามารถทำได้และไม่มีผลต่อต้นไม้ใดๆทั้งสิ้นค่ะ เป็นมิตรต่อต้นไม้ของเราเลยทีเดียวค่ะ อย่าลืมนะคะ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจยาด้วยนะคะ กับน้องเต้เต้ วันนี้ต้องขอบายบาย สวัสดีค่ะอย่าลืมกดติดตามนะคะ
สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดติดตามช่องแม่ด้วยนะ